มอเตอร์คู่หน้า X9Plus มอเตอร์คู่หลัง X9Plus G2L รุ่นใหม่ สำหรับคนที่งบประหยัด
หกสิบจุดสาม ความเร็ว
แปลงใบพัดไปเป็นที่เรียบร้อย แต่มอเตอร์คู่หลังเวลาทำงานทั้งวันมันเกิดอาการร้อนมากๆผมทำให้อีกแล้ว
แบตเตอรี่ จุดสามความ
นี่คู่หลังเลย ใส่ X9Plus G2L เดี๋ยวมาลองกัน ว่ามันจะได้เรื่องไหม มันจะบินได้ไหม
หกสิบจุดสาม
แต่ถ้ามันได้นะ ลูกค้าก็แค่เปลี่ยนแค่มอเตอร์หลังสองตัว แล้วก็เปลี่ยนแขนด้านหลังเป็น สี่สิบห้า มิล ด้านหน้าใช้ สี่สิบ มิลเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่สองตัวแขนกับมอเตอร์ ก็จะได้ ต้นทุนที่มัน save ลงไปจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดสี่ตัวมันทำงานได้ ถ้ามันได้นะ เดี๋ยวไปลองบินดู
โดน
สตาร์ทเครื่องครับ
และกำลังเริ่ม
สังเกตได้ว่ามอเตอร์คู่หลังจะหมุนเบากว่า คู่หน้าจะหมุนแรงกว่า เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ X9Plus คู่หลังมันถูกปรับรอบมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ take ตัวขึ้นครับ ตอน take ตัวก็จะมีกระดกมาด้านหลัง เพราะว่ามอเตอร์คู่หน้ามันหมุนเร็วกว่า แต่ตอนนี้ผมลอยลำอยู่กับที่ครับ ขึ้นลง ลง
ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดความเร็ว
ขึ้น มันนิ่ง แสดงว่าผมคิดว่ามันต้องใช้ได้แน่ๆเลย เพราะมันไม่เหมือนตอนผมใส่ X สิบเอ็ด พัดกับคู่หน้า X เก้า พัด
ห้าสิบแปดจุดเจ็ดความเร็ว
ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองเติมน้ำ น้ำน้ำเติมน้ำครับ เติมน้ำ
เลือกเส้นทางการบิน เอ บี แบตเตอรี่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ความเร็ว ศูนย์ แบตเตอรี่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ความเร็ว แบตเตอรี่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดความเร็ว
เดี๋ยวมาทดสอบตอนมีน้ำกันนะครับ
ศูนย์
ตอนนี้เติมน้ำไป สิบสอง ลิตร เพื่อที่จะลองบินเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราบินกันด้วยระบบ เอ บี แล้วกัน เดี๋ยวมาดูความนิ่งกันว่ามันจะนิ่งไหม
โดรนปลดล็อกแล้ว และกำลังเริ่มทำงานกรุณาเปิดน้ำมัน
เมื่อกี้บินลำเปล่าไปแล้วดูที่จะกระดกหลังเหมือนเดิมไหม
แบตเตอรี่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดความเร็ว
ถ้ากระดกหลังตอนขึ้นอย่างเดียวผมก็นิดหน่อยผมก็ว่าไม่เป็นไร ขอให้มอเตอร์คู่หลังมันเย็นอย่างเดียว เพราะว่าโดรนเรามันบินเดินหน้าอย่างเดียว
แบตเตอรี่ ห้าสิบเจ็ด จุดบันทึกจุด A
ไปลองกัน อ่ะลืมเปิดหัวเจ็ต เปิดหัวเจ็ตก่อน ปึ๊บ โอเค
แบตเตอรี่ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
ครับ
ความเร็ว สี่จุดหนึ่ง
เอ๊มันบินนิ่งอ่ะ มันใช้ได้แน่ๆเลย ผ่านแน่นอนครับ เดี๋ยวผมมาดูตอนมันบิน auto อีกทีว่า
แบตเตอรี่ห้าสิบหกโวลต์เอ
ระดับมันจะโอเคไหม
บี เริ่มทำงาน
นะครับ
บันทึกจุด
เดี๋ยวรอ
B
รอบินตอน auto เนี่ย มันจะทำงานไหม มันจะทำงานยังไง มันจะนิ่งไหม
แบตเตอรี่ห้าสิบเอ็ดจุดหกความเร็ว
โอเค ตอนนี้ผมปล่อยโดรนให้มันลอยลำนิ่งอยู่เฉยๆผมไม่ได้จับรีโมทนะครับ
สอง
ไม่ได้จับรีโมทเลย ระดับยังรักษาด้วยเป๊ะ ไม่มีเรดาร์พื้นด้วยลำนี้ ไม่มีเรดาร์พื้นนะครับ
แบตเตอรี่
ผมฟันธงเลย
ความเร็ว สี่จุดสี่
ผ่าน สำหรับใครที่อยากมาเปลี่ยนมอเตอร์คู่หลังเป็น X9Plus G2L นะ มาได้เลย
แบตเตอรี่
เพราะว่าต้องเปลี่ยน
ห้าสิบหกจุดห้า
เปลี่ยนแขน
สอง
แขนสองแขนสองแขนหลังเพราะว่าแขนเป็น สี่สิบห้า มิล แล้วก็มอเตอร์คู่หลังเป็น X9Plus G2L รุ่นใหม่ มอเตอร์ตัวนี้ผม test แล้วมันประหยัด
แบตเตอรี่ ห้าสิบหกจุดห้าความเร็ว
มันมันไม่ได้ประหยัดแบตพูดผิด
สี่จุดสี่
มันความร้อนมันไม่เท่ากับ X9Plus ที่เราได้แปลงไอพัดไป เพราะว่าอันนี้มันปรับรอบมาใหม่เป็นของเดิมเลย
แบตเตอรี่ห้าสิบหกจุดห้าความเร็ว
ตอนนี้ผมไม่ได้จับจอยสติ๊กข้างซ้ายเลยโดรนยังบินนิ่งอยู่ในระดับปกติเลย
สองจุดห้า
ผ่านครับผ่านเคสนี้ test ผ่านสำหรับใครที่จะเปลี่ยนมอเตอร์คู่หลังในงบประหยัดนะครับในงบประหยัด
แบตเตอรี่ ห้าสิบหกจุดห้าความเร็ว
ในงบประหยัด
อัปเดตเส้นทางการบินเรียบร้อย
ครับในงบประหยัดครับ
โดรนกำลังบิน
จบ โอเคผ่าน
น้ำยาใน
ลงได้ครับ สวยงามเลย เพราะว่ามอเตอร์มันจะไม่ร้อน
แบตเตอรี่ห้าสิบเจ็ด
จะมีตอนขึ้นอย่างเดียว
ตั้งค่าสวิตช์โหมดการบินให้อยู่
ตอนสตาร์ตตัวขึ้น ยกตัวขึ้นจะมี
จี พี เอส โดรนตั้งค่าสวิตช์โหมดการบินให้อยู่ในตำแหน่ง
กระดก หลังกระดกเอาหน้าขึ้นหลังนิดนิดเดียวไม่ถึงพื้นแน่นอน
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดความเร็ว
ครับ ส่วนความร้อนเหรอไม่เกิดขึ้นเลย ไม่เกิดขึ้น โอเค ผมว่าผ่านแล้ว ถ้าใครอยาก
แบตเตอรี่ห้าสิบเจ็ดจุดแปดความเร็ว
ใครอยากแปลงในงบประหยัดก็คือแปลงแค่มอเตอร์คู่หลังอย่างเดียว
ศูนย์
ผ่านเดี๋ยวจัดไปครับ
Te convocou talvez.